กิตติขับรถมาจากนครเมื่อกี้ ก่อนจะถึงปั๊มปตทตรงนี้นะปตทอยู่ข้างหน้า อยู่ซ้ายมือไปลานสกาแหละแต่ว่าจริงๆจะเข้ากรุงเทพนะจะไปนู่นเลยฮะจะไปฉวาง สะดุดตาอยู่ร้านนะครับนี่ฮะ นี่สะดุดตาปกตินี่อยู่ข้างผมฝั่งนี้ แล้วขับรถเข้ากรุงเทพหรือว่าไปฉวางเนี่ยมันต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามนะ ก่อนจะถึงปั๊มปตท ก่อนจะถึงปั๊มปตทตรงนู้นนะมันมีอยู่ปั๊มเดียว สังเกตเลย ร้านข้าวแกงน้องสาว แล้วพิเศษสะดุดตามีสองอย่างคือ เขาขายชาไม่ใช่ชาชักนะชาพี่จักร นี่ฮะร้านอยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปดูข้างในฮะ นี่ฮะร้านชาพี่จักรอยู่นู่นนี่บรรยากาศ นี่ผมรอข้ามถนนอยู่ นี่ โหนี่ฮะร้านโดดเด่นเลยนี่ที่โล่งตอนนี้ บรรยากาศ ฟินแน่นอนเลยเจอแล้วชาพี่จักรอยู่ข้างหลังผมนี่ ชาพี่จักร ในร้านนี่ขายเลยมั่งชาพี่จักรเนี่ยครับสวัสดีครับพี่อะไร พี่จักร ชาพี่ชักไม่ใช่นะชาพี่จักรหมายถึงขาย
ซาลาเปาแล้วก็พวก น้ำอุ่นไปหน่อย
อ๋อขายชาคาเฟ่แค่นี้เองตั้งชื่อโอ้โหผมเนี่ยตกใจเลยท่านผู้ชมแต่สะดุดตา
ขาย ชา
ร้านข้าวแกงน้องสาวมีอะไรบ้างในร้านเนี่ย
ในร้านก็
ขายอะไรบ้าง
ขายพวกไอ้พวก เครื่องดื่มพวกนมร้อนพวกชากาแฟ
อ๋อโดยเฉพาะ ข้าวราดแกง
ข้าวแกง
ข้าวแกงน้องสาวคนนี้ป่ะน้องสาว
วันนี้
นี่เหรออ๋อคนนี้เหรอ น้องสาวอยู่นี่ฮะ
ที่ชื่อน้อง
ตรงนี้คือตำแหน่งอะไรเนี่ยถ้าลูกค้าจะมาเนี่ย
ครับเลยตลาดเปิดท้ายลานสกา
ตลาดเปิดท้ายลานสกานะฮะก็ปั๊มปตทอยู่ตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
มีปั๊มเดียวก่อนจะถึงนครศรีธรรมราช
ใช่ครับ
ถ้าเข้ากรุงเทพไปฉวางก็อยู่ขวามือ
ร้านนี้ครับ
ครับผมก่อนถึงลานกานิดเดียวเองมีอยู่ปั๊มเดียวยังไงก็ต้องสะดุดตาแน่นอน ชาพี่จักรผมอยากชิม
โอเคครับ
มีชาอะไรมั่ง
ก็เรียกชา
มีชาร้อนชาเย็นชา
ชาร้อนชาเย็น
นะ
อ้าวผมเอาชาเย็นอ่ะ
เอา
แต่ผมสะดุดตาอย่างนี่น้ำร้อน ไหนน้ำร้อนไหนน้ำร้อน
ชา
อันไหนน้ำร้อน
ฮะ
น้ำร้อน
น้ำร้อนอยู่ในนี้นะ
ไม่ใช่ในกลาง
อ๋อ
นี่
น้ำร้อนอยู่ในกา
ที่ว่าใส่ไอ้ใบกัญชา พี่เอามาเลยอ๋อนี่ผมต้องการอย่างนี้ผมจะถ่ายแปลกตา มันไม่ผิดกฎหมาย นี่ใช่ไหม ใบกัญชาท่านผู้ชม
อันนี้ทุกกันไหม
อันนี้ไม่ต้องอันตราย อันนี้คือก็อนุญาตนะท่านผู้ชมมาร้านนี้ได้กินแน่ฮะชา ใส่ใบกัญชาด้วยใช่ไหมแต่ว่าเป็นน้ำเย็นน้ำร้อน
ครับครับครับ
กินก็คล้ายๆชาธรรมดา แต่ตอนนี้ชากัญชา
ใช่ครับ
สุดยอดเลยดูป้ายก่อนใบกัญชาไม่ผิดกฎหมายนะท่านผู้ชมเพราะใบอนุญาตแล้ว
นี่บอกว่าถูกไปก็รู้ว่าใส่ไหน
นี่เขามีขายหมูปิ้งด้วย หมูปิ้งด้วยนะฮะแล้วก็มีข้าวโครงการ สวัสดิการคนละครึ่งแล้วก็เราชนะผมจะกินข้าวนะมาดูบรรยากาศร้าน อ๋อตอนนี้เช้าอ่ะท่านผู้ชมมี3 เมนู3 เมนู มีคั่วมีผัดแกงกะทิแล้วก็มีต้มนี่เลย ขาหมู ใบชะมวง นี่แกงส้มอยู่นี่โอ้โหนี่บรรยากาศน่านั่งเลยนะ นี่แม่ค้าพี่สาวสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ารักมากครับร้านน้องสาวครับเรียกพี่สาวไม่ได้ต้องเรียกร้านน้องสาวบรรยากาศน่านั่งมาก นี่ฮะบรรยากาศโต๊ะเก้าอี้จัดได้ระบบตอนนี้นะโควิดมันระบาดเขาเลยจัดห่างๆเพราะฉะนั้นก็ป้องกันตัวเองดูบรรยากาศข้างหลังก่อน นะนี่บรรยากาศข้างหลังร้านของร้านน้องสาว ได้เวลากินแล้วมาเลยครับ ขอพูดใต้นะเพราะว่าวันนี้อยู่ในลานสกา ผักเข้ามาน้ำพริกมีไหมวันนี้
ไม่
ยังไม่ทานเสร็จ
พี่
จะได้นะน้ำพริกยังไม่ทานเสร็จแล้วก็มีแกงนี่
เก่งกว่าแต่บ้านค่ะ
แกงคั่วไก่บ้านแล้วก็ปลา ทอดมาแล้วครับชาพี่จักร โลโก้แบรนด์ดังในลานสกานี่ชาพี่จักรชิมก่อน
มันจะเป็นไง
เหมือนชาพี่ชักเลยอ่ะ เหมือนชาชักเลยอ่ะ <laughs> เสียดายนะตอนนี้มันโควิดเราต้องแมสมาปิดปากแต่ตอนนี้กินต้องเปิดแล้ว กลัวก็กลัว สุดยอดชาพี่จักร อยู่ในตรงนี้ตำแหน่งอะไรเนี่ย
ข้างตลาดเปิดไทยปตทร้าน
ข้างตลาดเปิดท้ายปตท.
อยู่เยื้องกับโลตัสค่ะ
ลานกา ดูปลาทอดก่อน ลองดูก่อน ดูก่อน เห็นไหมตัวมั้ย เอาตัวใหญ่มาทอดอะ ราคาเท่าตัวเล็ก นี่ ผัดเป็ดไก่ ไก่บ้าน ฆ่าเองเหรอ หรือว่าไปซื้อตลาด
ซื้อค่ะสั่งแล้วค่ะ มีส่วนผสมด้วยนะธัญพืชล้วนๆ
พี่ เอาชาที่ใส่ใบกัญชามากินนะเจ้า
มีจ้าเอา จ่าเอาน้ำ เอาน้ำหมอน้ำ น้ำร้อน น้ำร้อนใส่ใบ
<laughs> เป็นน้ำมองมั้ย
กินแล้วไม่เมากินแล้วซึม กินแล้วเศร้า
รสชาติอาหารเข้มข้น
กินได้ไหมพี่
แกงมะพร้าวเป็ด
อร่อยไหมคะ
อร่อย ก็สมอาหารใต้จัดจ้าน อย่าลืมติดตามช่องกดติดตามไปด้วยเดี๋ยวผมจะหาอาหารคนใต้
ช่องไหนล่ะคะ
เมนูแนะนำบายกิตติ
เมนูนี้แนะนำไป ใน YouTube
เปิดได้เดี๋ยวลืม รสชาติสุดยอดจริงๆเลยปลาทอดก็โห ครับเรียบร้อยแล้วกิตติกินแล้วโอเคร้านนี้ผ่านเลยร้านข้าวแกงน้องสาว
ลดให้ด้วยนะคะ60 บาทเหลือ 50 บาท
โอเคครับนี่ขอบคุณครับนี่เจ้าของร้านด้วยอีกคนหนึ่ง นะร้านชาพี่จักรอีกหรือว่าข้าวแกงน้องสาว
ของพี่จักร20ใช่ไหม เดี๋ยวให้พี่จักรทอน30ค่า
โอเคนะ โอเคครับอ่ะ
ทอนสี
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมราคาถูกดี
อ๋อ
อย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะโอเคนะ
ให้กินชาฟรี ให้กินชาฟรีค่ะ
ชิมแล้วผมชิมแล้วชาพี่จักร
พี่จักรไม่คิดตังค์
โอ้สุดยอดเลยนะท่านผู้ชม ร้านชาพี่จักรดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับพี่จักรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ